สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ ว่าจะไปขุดปู ฝนตกเมื่อคืนแรงแรง คนก็หลับไม่รู้เรื่อง อึ่งก็ไม่ได้จับกับเขา โอ้ย พ่อบ้านก็จักอะไรก็ไม่รู้จัก ป้ายาก็ละนอนตั้งแต่กี่ทุ่ม 4-5 ทุ่มมั้ง หลับ ฝนตกตอนตื่นเช้ามา โอ้โห น้ำเต็มกลางทุ่งนา อึ่งก็ไม่ได้ออกไปหา พี่น้องเอ้ย อยากกินอึ่งก็ไม่ได้กิน พ่อบ้านก็อยู่เด้ บ่ได้นอนดอก หากว่าบ่ได้ยินเสียงอึ่งว่าซั่น สรุปแล้วนู่นทางเขต ไปทางนู่นน่ะ ทางบุรีรัมย์อะ เขาจับได้ตั้งเป็น โอ้โห หลายโล ห่างจากบ้านป้ายาไปประมาณจัก 20-30 โลนี่แหละ เพราะฉะนั้นบ้านป้ายาตกแรงอึ่งต้องออก แต่ว่าเขาออกแบบไม่ร้อง ออกพร้อมฝนน่ะนะ ก็เลยวันนี้ไปเลี้ยงงัว ไปปล่อยงัวเลี้ยงมั้ง เขาจับอึ่ง ป้ายาได้อีกกะปู <laughs> ได้กะปูนา พุ้นนะ เบิ่ง อุ้ย อุ้ย น้ำไหล จะแกง พุ้น ได้อีปูนาบ่แม่นน้อยๆ เขาฝนตกเขากินอึ่ง ป้ายากินอีปูนา เอาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บบวบอยู่สวนเราเนาะ มาใส่ ไปทุกคน ไปเก็บบวบกัน มา ว้าย <laughs> ฝนตก ดินเละ โอ้โห ดูดิ ตกแรงหรือไม่แรง จากน้ำตรงนี้ไม่มีทุกคน บ่อไม่มีน้ำนั่นเนี่ย บ่อแหนแดงเนี่ย ว่าจะเอาผยางลงก่อน เราจะเอาแหนแดงมาลง ดู ฝนตกคืนเดียว เต็มปอลอ เต็มปอลอ บ่อปลาก็เต็มปอลอ นี่บวบเราเห็นไหม บวบหอม ทุกคน ทำไมเขาเรียกบวบหอม ใครรู้เบิ่ง <laughs> ใครรู้บอกป้ายาเบิ่ง มันคือไม่มีกลิ่นหอมห่วยๆ คือน้ำหอม เรียกว่าหอมได้ยังไงเนาะ เออ แปลก เออ ใส่กะละมังก่อนหนึ่งลูก อยู่ในนู่นลูกหนึ่ง อยู่ไหนเนาะ ชี้ไปกึ๊บ อยู่ในนู่นแหละ เดี๋ยวไปเก็บข้างใน มองเห็นไหมน่ะตรงนั้น เดี๋ยวป้ายาจะเข้าข้างในเด้อ เละๆ เลยทาง เดินมาไม่ได้หรอก เดี๋ยวพ่อบ้านตกบ่อ <laughs> ตกบ่อน้ำตื้น นี่อีกลูกหนึ่ง พอ สองลูกก็พอ อันนี้ลูกเขาใหญ่ ไม่ใช่ว่าเขาแก่เด้ทุกคน กำลังกิน <laughs> นี่จ้ะ ลูกไล่ๆ กันนั่นแหละ กำลังกินเลย จะเอาอีกลูกไหมตา แต่ตาต้องมาเก็บเอง เพราะมันอยู่ในตะข่าย ป้ายาเก็บไม่ได้ ตกน้ำ นี่เห็นไหม สองลูกก็พอแล้วเนาะ จะเอาลูกนั่นอีกก็หลายโพดนะ แต่ว่าปูรอบนี้หลายเด้ บวบหลายก็ไม่เป็นไรดอก เพราะว่ามันน้ำนัวหลายอยู่ รอบนั้นปูแค่ห้าหกลูก โอ้ ปูแค่ห้าหกโตเอง บวบตั้งหลาย อันนี้ปูจะหลายกว่าบวบเด้รอบนี้ น้ำนัวนี่โหได้เยอะเลยแหละ ตำ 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 เอา คั่นเอาน้ำข้นๆ เนาะทุกคน ใส่ข้าวคั่วหลายๆ อู้ แซ่บ เขาเรียกแกงอ่อมใช่ไหม เดี๋ยวป้ายาก็จะตัดแมงลักในนี่แหละไปด้วย เดี๋ยวก่อนเด้อ ออกไปก่อน เละ ว้าย มองหาอีกก่อนเผื่อจะมี ตัดแมงลักเลยเหรอ ตัดแมงลักเลย เดี๋ยว ขอไปตัดแมงลักก่อน จะมองเห็นไหมล่ะ ทางนี้เด้อทุกคน ดูผักป้ายาแม่โดนฝนงามงาม งามเปล่งแสงเหมือนคนปลูกนี่เด้ ผักก็ได้ <laughs> งามเปล่งแสงเหมือนคนปลูกเด้ ตา เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยคุย <laughs> เอาบักบวบน้อยด้วยไหม โอ้ย บักอึ นี่ เอาไว้กิน เอาไว้กินแก่เนาะ บักอึมัน ว่าจะแกงใส่บักอึด้วยนะ มีหน่วยน้อยอยู่หน่วยหนึ่ง แต่ว่าพ่อบ้านไม่เอา เอาไว้ลูกเขาแก่ไปเฮ็ดหวาน เด็กน้อยชอบกิน เจ้าของก็ชอบด้วยแหละเนาะ เพราะว่าบักอึรุ่นนี้เอามาปลูกอะ มันจนหัวจะแตกทุกคนเอ้ย ป้ายาบ่ได้ขี้โม้เด้นี่ เดี๋ยวก่อน หาอันตัดแมงลักก่อน เพราะว่าจะเอาไว้ เอาเม็ดเขาเนาะ กิ่งเขาเริ่มออกดอกแล้ว จะเก็บเอาไว้เม็ดเขาไว้เพาะ ปลูกยาก ปลูกแล้วก็เหลือง เหลือง เหลืองก็จักเป็นอะไร ไป ได้แล้ว นี่จ้า ได้แล้ว บักบวบกับปู พอดีกันเลยเนาะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ บวบเขาก็อวบอันจริงๆ เลยพุ้น <laughs> บวบหอม เฮ้ย ปูก็ไม่ใช่น้อย น้ำนัวดีเทิงแล้วเนาะ โอ้โห ตัวก็ใหญ่ด้วย พอ แค่นี้แหละ ไป โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ไปทำกับข้าวก่อน ค่ำแล้ว